ผลไม้แปลกอีกหนึ่งอย่างที่เพิ่งเคยได้ลองชิมที่ญี่ปุ่น ก็คือเจ้าลูกนี้เลย ชื่อว่าคะริง ซื้อมาทั้งถุงเนี้ยราคาแค่สองร้อยเยนเอง มองเผินๆเนี่ยลูกเขาก็ดูคล้ายๆแอปเปิลหรือว่าลูกแพรแต่ว่าลูกเขาเนี่ยค่อนข้างแข็งมาก ถึงแม้ว่าจะดูเปลือกแข็งๆ แต่ว่าลูกเขาเนี่ยก็มีกลิ่นที่ค่อนข้างหอมแรงอยู่ อธิบายไม่ถูกเหมือนกันว่ากลิ่นเหมือนอะไร พ่อบ้านบอกว่าจำได้เลยตอนเด็กๆเนี่ยแม่ย่าชอบใส่ไว้ในรถ เวลานั่งอยู่ในรถก็จะได้กลิ่นหอมของลูกคะริงตลอด ตอนหั่นเนี่ยก็ต้องออกแรงเยอะนิดนึง ผ่าออกมานะรู้สึกว่าเหมือนแอปเปิลเลย ตอนที่ซื้อเจ้าลูกนี้มาเนี่ยเขาก็มีป้ายบอกว่าเป็นผลไม้ที่อยู่ในตระกูลกุหลาบ มีรสฝาดและก็ดีต่อลำคอนิยมดองกับน้ำผึ้ง จะมาลองชิมรสชาติกัน ปอกเปลือกออกแล้วก็กัดชิมสดๆ รู้สึกว่าคล้ายแอปเปิลมากแต่ว่าเปรี้ยวกว่า และก็มีรสชาติฝาด แต่ก็ไม่ได้ฝาดขนาดลูกพลับดิบนะ ไม่ได้ชิมเยอะเพราะว่าตอนซื้อเนี่ยที่ป้ายเขียนไว้ว่าไม่ควรทานแบบลูกสด นึกถึงฝรั่งลูกที่เขียวๆดิบๆยังไม่แก่ เนื้อแข็งๆฝาดๆแบบนั้น ตอนนี้อยากได้พันธุ์มาปลูกบ้างเลยแหละ search หาข้อมูลดูลูกคะริงเนี่ยก็ไม่ได้มีแค่ที่ญี่ปุ่นนะ ชื่อของเขาเนี่ยคือลูกควิน มีปลูกได้ในหลายๆประเทศ แต่ดิฉันก็เพิ่งเคยลองชิมเป็นครั้งแรกนี่เลย และก็จะมาทำการดองกับน้ำผึ้งไว้ เอาไว้ชงกินอุ่นๆในช่วงหน้าหนาว ขั้นตอนและวิธีการดองกับน้ำผึ้งเนี่ยก็ไม่มีอะไรยุ่งยาก ใครที่ชอบจิบชาเนี่ยน่าจะชอบเมนูนี้ หั่นเป็นชิ้นโดยที่ไม่ต้องปอกเปลือกออก แต่ว่าเมล็ดเนี่ยเอาออกนะ เรียงใส่โหลที่สะอาดแล้วก็เทน้ำผึ้งตามลงไป ดิฉันเนี่ยชอบจิบชาอุ่นๆในช่วงอากาศหนาวก็เลยทำไว้เยอะๆเลย ความหอมของลูกคะริงกับน้ำผึ้งเนี่ยน่าจะเข้ากันได้ดีเลยแหละ เสร็จแล้วก็ปิดฝาให้เรียบร้อย เราก็จะดองไว้อย่างนี้ประมาณหนึ่งสัปดาห์ ครบเวลาก็นำมาชงดื่มเป็นชาได้แล้ว หลังจากดองครบหนึ่งสัปดาห์แล้วดิฉันจะมาลองเปิดชิมรสชาติดูกันเลย
โอ้ยอร่อยอ่ะ หวานชุ่มคอมากนะคะ
รสชาติดีกลมกล่อมหวานหอม ไม่รอช้ารีบชงชากันต่อเลยจ้า ช่วยให้ชุ่มคอแก้ไอร่างกายอบอุ่น ไม่อยากดื่มเป็นชาอุ่นๆเนี่ยก็เปลี่ยนเป็นเมนูโซดาได้ จะชงดื่มกับชาหรือว่ากาแฟก็ดี เดี๋ยวหมดหน้าหนาวรอบนี้ต้องไปลองหาต้นมาปลูกบ้างแหละ เคยขับรถผ่านบ้านคนญี่ปุ่นที่เขาปลูกต้นคะริง ออกลูกเยอะตอนที่เห็นเนี่ยก็ยังสงสัยอยู่เลยว่าลูกอะไร วันนี้ก็ได้ลองชิมสักที แล้วอากาศที่ญี่ปุ่นช่วงนี้ก็เหมาะกับการดื่มชาอุ่นๆมาก
อร่อยชุ่มคอเลยอ่ะ
ใครมีเมนูจากลูกนี้แนะนำเพิ่มเติมกันได้เลยนะ โอกาสหน้าอยากทำเมนูจากเจ้าลูกคะริงเนี่ยเพิ่มอีกหลายๆเมนูเลย